สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจอสายแดกอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะสายแดกก็จะกินแต่วันนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้จะขึ้นพักผ่อนหน่อยเนาะ จะมาพูดถึงเรื่องก่อนเราจะแดกกันนะคะ <laughs> เรามาพูดถึงเรื่องครีมกับเซรั่มก่อนนะคะ ของ Optima Light นะคะ ที่สายแดกใช้อยู่เนาะ อันนี้เป็นเซรั่มนะคะ กล่องหนึ่งนะคะเซรั่มนะคะ กล่องหนึ่ง มี10แคปซูลเนาะเขาจะเลือกแคปซูลเนาะเป็น syringe อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มี10อันนะสายแดกใช้ไปแล้วนะคะ สายแดกใช้ไปแล้วนะคะ1แคปซูลเนาะได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ9เริ่มวันนี้วันแรกนะคะ อันที่วันที่9ใช้เป็นอันแรกเนาะ เดี๋ยวนะคะมันจะมี คนโอนตังมานะคะ โอเคค่ะ ก็คือตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะ สายแดกบอกไว้เลยนะคะว่าเป็นของUltima Light แต่ว่าผลิตภัณฑ์นะคะนำเข้ามาจากเกาหลีนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ ก็คือเป็นเซรั่มตัวนี้นะคือเซรั่มนะคะ เซรั่มนะคะ แล้วก็จะมีครีมด้วยนะคะ ครีมก็เป็น ครีมที่แบบเนื้อแบบละเอียดมากนะคะ ตอนนี้คือว่าสายแดกใช้อยู่เนาะรู้สึกแบบว่าเผยหน้าสดก็ได้ แต่งหน้าเบาๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องแต่งเยอะเนาะ ครีมตัวนี้ก็นำเข้ามาจากเกาหลีนะคะ มันเป็นเซตเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แกะยากนะ ก่อนเราจะแดกกันนะคะ <laughs> สายแดกก็จะมาแนะนำครีมที่สายแดกใช้อยู่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือช่วยอะไรบ้างนะคะ ช่วยในเรื่อง ผิวพรรณผ่องใสนะคะ นี่นะคะ เนื้อครีมเห็นไหมเอ่ย นะคะ ผิวพรรณผ่องใสนะคะไร้ริ้วรอยนะคะ ตอนนี้สายแดกก็อายุ40กว่าแล้วเนาะก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยตอนนี้เนาะ ค่ะ ก็2ตัวนี้ก็คือใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครสนใจทักสายแดกมาได้ หรือว่าจะติดต่อตัวแทนนะคะ ทั่วประเทศนะคะของ Ultima Light นะคะ สวัสดีนะคะที่เข้ามารับชมเนาะก็เลยมาแนะนำครีมกับเซรั่มนะคะ มันก็จะมีราคาสมาชิกเนาะถ้าใครเป็นสมาชิกก็จะได้ราคาถูกหน่อยนะคะ แนะนำเลยนะคะ2ตัวนี้เนาะ นี่นะคะเป็นเซตหนึ่งนะคะนี่เลยนะคะ ตอนนี้ใช้ได้ประมาณ8วันแล้ว รู้สึกแบบว่าผิวตัวเองดีขึ้นนะจากแต่ก่อนไอ้ตัวเนี้ยแต่ก่อนนี่คือแบบว่าสายแดกก็นอนดึกนะคะขายของออนไลน์เนาะก็จะตอบลูกค้าโน่นนี่นั่นนะคะ นอนดึกตัวนี้จะปูดขึ้นใหญ่มาก ตอนนี้ใช้ได้ประมาณ8วันกับวันนี้ รู้สึกแบบว่าตรงนี้ก็ยุบลงนะคะ และไอ้ตัวที่ <coughs> เคยเป็นแผลเป็นเพราะว่าเราไปแกะมันเนาะเราเป็นสิวนิดๆหน่อยๆเองอะเราไปแกะมันมันก็เลยเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอักเสบนะคะเราแกะก็เลยเป็นกระทั้งที่มันไม่ได้เป็นกระมาตั้งแต่เกิดนะก็คือแบบว่าก็เลยเสียดายมากเลยว่าไม่น่าไปแกะมันเลยเนาะ ค่ะก็มาแนะนำนะคะว่า ใช้มาหลายตัวรู้สึกตัวนี้แบบว่าหรูหรามากนะคะแล้วก็ใช้แบบสรรพคุณมันดีอะนะคะ ก็แบบว่าก็เลยมาแนะนำกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็สายแดกก็ มาแดก <laughs> แดกต้มปลานะคะต้มปลานิลเนาะ นะคะชิ้นใหญ่ๆนะคะวันนี้แดกแต่วันหน่อยนะคะ แดกเสร็จก็จะเข้านอนเนาะนอนแต่วันหน่อยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็เราก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะที่ดูแลรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณไปด้วยนะคะก็คือตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นแป๊บโป้นะคะล้างลำไส้เนาะก่อนเรากินอาหารอะไรเสร็จก่อนเราจะนอนเราก็มาชงกิน1ซองนะคะ กล่องหนึ่งมี10ซองนะคะซองหนึ่งมี15กรัมเราก็ชงกับน้ำเย็นนะคะ150 ml นะคะก็ดื่มได้เลยนะคะตื่นขึ้นมานะคะ ท้องโล่งสบายมากนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ใครเป็นกรดไหลย้อนก็ดีมากเลยนะคะตัวนี้นะคะแนะนำนะคะแป๊บโป้ล้างลำไส้นะคะแล้วก็จะมีรสลิ้นจี่นะคะ กับผสมดอกกุหลาบอ่อนๆเนาะหอมมากนะคะต้องลองนะคะ ถ้าใครสนใจทักมาได้เนาะ โอเคค่ะสายแดกก็ไม่พูดพร่ำเพลงแล้วนะคะ จะกินข้าว <laughs> นะคะสนใจนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดเพจให้ด้วยนะคะ มากินกันเลยนะคะ ทำกับข้าวเองเนาะ หมวกไหมพรมนี่ก็ทำเองนะคะ กับน้ำพริกกะปินะคะแต่แดกชอบกินพริกกะปิ น้ำพริกมาจากใต้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Ultima Life นะคะดีทุกตัวนะคะ จะเป็นตัว ดีท็อกลำไส้นะคะ ที่สายแดกกินมานะคะก็จะมีตัวดีท็อกลำไส้แล้วก็เป็นตัว รีเวิร์ดไวนะคะนี่ช่วยในเรื่องผิวพรรณเนาะตัวนี้เรื่องผิวพรรณ สกัดจากธรรมชาตินะคะล้วนเนาะ ไอตัว นี้นะคะเราก็จะกิน ตัวนี้กินก่อน อาหารนะคะก็คือว่าตื่นเช้าขึ้นมาท้องว่างเรากินได้เลยนะคะตัวนี้จัดได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะกินตอนกลางคืนก็ได้นะคะแต่ต้องท้องว่างนะ มันจะได้ผลดีกว่า สวัสดีค่ะ หมวกทำใหม่ทุกวันนะคะ <laughs> ก็จะมาพูดถึงเรื่อง สินค้าด้วยเนาะวันนี้เนาะ ไม่แดกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ Ultima Light ดีจริงๆนะคะ จะเป็นตัวแคล็อกนะคะล้างไอตัวอะไร ดูแลรูปร่าง ดูแลรูปร่างก็ดีนะคะ แนะนำแบบว่า2ตัวเลยนะคะแคล็อกกับเปปโป้ล้างลำไส้นี้ไปดื่มคู่กันเลยนะคะตอนนี้ลูกค้าแบบกลับมาซื้อซ้ำมากนะคะตอนนี้นะ ก็คือลูกค้า เขาจะซื้อไปคนหนึ่งก่อนเนาะครอบครัวเขามีหลายคน พอเขาจัดเซตไป เซตนี้นะคะ พอเขาจัดไปปุ๊บเขาใช้ได้เขาใช้ดีไม่ใช่เขาแบบไม่แพ้ไม่ผื่นไม่อะไรรู้สึกผิวหน้าเขาดีเขาก็เลยบอกต่อนะคะวันนี้ก็เลยได้นะคะได้ลูกค้าไปอีกเนาะ แบบดีงามนะคะ แล้วก็กล่องก็แบบ ดูดีนะคะดูหรูหราหมาเห่าเลยนะ <laughs> อ้าวเพิ่งเห็นว่า กล่องกับหมวกเราอันเดียวกันสีเหมือนกันไม่อันเดียวกัน สวัสดีจ้าน้อง ได้ยินไหมเอ่ย วันนี้ก็กินต้มปลานะคะ ต้มปลานิลเนาะ ทำแล้วไม่ได้กินนะคะเพิ่งกิน มันมีหลายอย่างกินนะคะ กินข้าวหรือยังเอ่ย สวยไหมหมวกเขาสวยเปล่า เดี๋ยวนี้กินตัว ได้ยินจะเอาใช่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกินนี่เสร็จนะคะเราก็จะไปกินกุ้งแช่น้ำปลาต่อนะคะ กุ้งยังไม่หมดนะคะกินให้มันหมด น้ำผึ้ง ขายดีไหมเอ่ย ขายดีไหมน้ำผึ้ง ไลฟ์หรือยังเอ่ย ไลฟ์หรือยัง หลายเฮด มีเพื่อนเยอะ เขาเอากุ้งไปแล้วเนาะ เขาบอกเดี๋ยวตามให้ตามไปเนาะ แถวแถวบ้านนี่แหละ อ๋อเหรอเออ ยังไม่ได้ติดตามกันเลยนะ YouTube เรา พี่ยังไม่รู้เลยอันไหน กินยังไงก็ไม่อ้วนหรอกพี่ป๊อกอะ เอ้ยสายแดกอะกินยังไงก็ไม่อ้วนหรอกเพราะว่ามีตัวช่วยดีๆนะ อย่างแครอทนะ วันนี้ลูกค้าแบบ โทรมาขอบคุณเรื่อง AFA นะ ยังไม่ได้เล่าให้ฟัง เดี๋ยวนะคะ กินปลานี่ต้องระวังนะ มุมมาไม่ได้ เดี๋ยวตายไม่รู้ตัว ก็คือลูกค้าโทรมาสั่ง AFA เนาะ ตอนแรกเขากินคนเดียวก่อนนะคะทีนี้ลูกชายเขาอะ เป็นภูมิแพ้ ตัวนี้นะคะ AFA เดี๋ยว ค้าบางคนไม่รู้นะ ตัวนี้นะคะ เขากินไปคนเดียวก่อนนะคะเขาก็เป็นภูมิแพ้เนาะทีนี้เขากินเสร็จ แล้วก็ ลูกชายเขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว ก็ติดเหมือนกับว่าเขาเป็นด้วยกันอะเป็นทั้งครอบครัว แม่เขากินแล้วก็รู้สึกแบบพอใจกับสินค้ามากก็เลยสั่งไปให้ลูกชายเขากินนะคะตัวนี้นะคะก็เลยได้นะคะวันนี้ก็เลยได้ลูกค้าอีกเพิ่มอีกคนหนึ่งนะคะ อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนาะ ก็คือได้มา ก็เลยรู้สึกแบบว่าเราก็กินเองด้วยเนาะ <coughs> ญาติที่เราขายมาสวัสดีค่ะ ก็เลยมาบอกต่อนะคะว่าสินค้าเขาดีจริงๆนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ กินไปด้วยเนาะพูดไปด้วย สวัสดีค่ะ พี่ธรรมรัตน์ วันนี้มาเยี่ยมเยียนน้องถึงที่นี่เลยนะคะ <laughs> ปกติไม่เห็นกันใช่ไหม ช่วยติดตามหน่อยนะคะพี่ แดกไม่หยุดนะคะ เพจสายแดกนะคะแล้วก็จะมี YouTube ด้วยเนาะ แดกยังไงก็ เขาเรียกอะไรไม่อ้วนนะ แดกยังไงก็ไม่อวบนะคะอยู่ได้แค่นี้นะ เพราะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ วันนี้ก็แดกตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไปแดกตรงข้างบ้านพอดีเพื่อนมาเขาทำกุ้งแช่น้ำปลารออยู่นะคะ กินข้าวหรือยังพี่ วันนี้นะคะ ก็คือมาพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่ป๊อก แบบพึงพอใจมากเนาะลูกค้าที่สั่งไปนะคะเขาใช้แล้วเขาก็บอกต่อ ดีมากเลยพี่ แบบผิวพรรณดีขึ้น ผิวแบบฉ่ำวาวนะคะแบบว่าเนี่ยเหมือนที่อย่างเงี้ยคือแบบว่าไม่ต้องแต่งอะไรเยอะไม่ต้องโบ๊ะแป้งอะไรเยอะไม่ต้องเมคอัพอะไรมากนะคะก็คือ หน้ามันจะเงาเงาอยู่ตลอดเห็นไหมคะ ผิวหน้าจะเงาจะดูแบบว่าเราดูเหมือนเด็กอะปกติอายุ40กว่า45 40อะไรเนี่ย41 42เนี่ยหน้าเริ่มแบบกล้ามแห้งเนาะหยาบอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่าเวลาเราแต่งหน้าหน้ามันก็จะไม่เข้ากับแป้งแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยมาแนะนำกันนะคะว่าเนี่ยดีมากเลย ถูกใจทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้าเลยนะคะ สั่งกันรัวๆนะคะวันนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้อีก2เซต ครีมนะคะครีมกับเซรั่มนะคะ เพราะว่าเพื่อนเขาเยอะ เพื่อนลูกค้า เวลาเขาสั่งแล้วเขาใช้ดีอย่างเงี้ยเขาก็บอกกันต่อนะเขาก็เชื่อกันเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เขามีอะไรเขาก็เล่าให้กันฟังอะไรเงี้ย เราก็มีเพื่อนเราก็บอกเพื่อนต่อ ถ้าไม่ดีเราก็จะไม่ให้เพื่อนใช้เนาะอันนี้มันดี อันไหนดีๆเราก็แนะนำเพื่อนนะคะ อ๋อเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ ก็ทำสม่ำเสมอเนาะ บางทีก็อย่างว่าเลยเพจมันไม่เหมือนเฟซ ก็ขอบคุณมากที่พี่เข้ามารับชมวันนี้นะคะ <laughs> เพราะก็สายแดกก็กินไม่หยุดนะคะ กินแบบเนี้ย ก็ขึ้นข้างบนนะเพราะมันร้อนมากนะคะเปิดแอร์แล้วก็นอนสักพักหิวอีก ก็ต้องลงมากินนะคะแต่ก็ไม่นี่นะไม่อ้วนนะ ก็อยู่ท่าเดิมนะผอมท่าเดิม กินยังไงก็ไม่อ้วน เพราะว่าเราก็มีตัวช่วยอย่างผลิตภัณฑ์ของเราเนาะ ร้อนมาก ยังไม่เลิกงานกันเนาะ ยังไม่เลิกงานกันนะคะ กินข้าวหมดนะคะจานนึง คุณธรรมรัตน์เดี๋ยวนี้กินผลิตภัณฑ์ของ Ultima Light ตัวไหนอยู่เอ่ย ตอนนี้ป๊อก มีลูกค้าหลายตัวเลยนะคะ AFA นะคะ แคล็อกยืนพื้นก็เป็นแคล็อกกับเปปโป้ล้างลำไส้ตัวนี้นะคะจะขายเป็นเซ็ตเนาะ ลูกค้าจะสั่ง เป็นเซ็ตเลยนะคะ เพราะทานดีนะคะ ตอนนี้ก็คือ อย่างผลิตภัณฑ์ เซรั่มที่ใส่ผมนะคะตอนนี้คือ ลูกค้าถามแล้วนะ ค้าเริ่มถาม มีคนสั่งแล้วด้วยนะ แต่ว่า เขียนไปถาม ทางบริษัทแล้วนะคะเดี๋ยวเขาแจ้งอีกทีหนึ่งเขาว่าอย่างนี้ อิ่มนะคะดูหมดจานแล้วนะคะ กินได้ตลอดนะแต่กินอย่างละนิดละหน่อย อย่างกินข้าวอย่างเงี้ยก็คือจบละไม่กินอีกละแต่ว่าถ้าดึกๆแล้วลงมากินเนี่ยคือไม่ได้กินข้าวแล้วนะจะเป็นพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันของกินเล่นนะ <laughs> ที่บ้านนอกเขาเรียกว่าของหวานนะคะส้มตำ ทำของหวานกินกัน ขอบคุณนะคะเข้ามารับชมนะคะฝากไว้ด้วยเนาะ เป็นตัวนี้นะคะ ลักเซลเนาะ เป็นเซรั่มด้วยเป็นครีมด้วยนะคะใช้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะตัวนี้นะคะสนใจทักมานะคะ หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างนะคะจะเป็นตัวแคลล็อกตอนนี้แคลล็อกก็คือหมดแล้วนะคะต้องสั่งบริษัทเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะสั่งบริษัทอย่างเดียวแล้วนะคะ แคลล็อกแล้วก็ เปโป้ล้างลำไส้นะคะตัวนี้เนาะก็ขายเป็นเซตเนาะ แล้วก็จะเป็นตัว FA นะคะตัวนี้ถ้าใครเป็นภูมิแพ้หรือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับเป็นหวัดอยู่ตลอดอ่ะคือแบบเขาเรียกเป็นไซนัสเป็นอะไรเนี่ยก็โอเคเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาเป็นภูมิแพ้นะอีกคนนึงแต่พอไปหาหมอหมอบอกว่ามันลงไซนัสแล้วเขาก็เนี่ย สั่งพกไปกินนะคะก็รู้สึกดีขึ้นนะคะตอนนี้ ยาที่หมอให้มาเนี่ยแกก็ลดแกมากินของเรานะคะมากินตัว FA ตัวนี้นะคะตัวนี้ดีจริงๆบอกไว้เลยเนาะเพราะป๊อกก็เป็นภูมิแพ้ ก็รู้สึกแบบว่าเราไม่ต้องกินยาพวกนั้นแล้วเพราะว่ากินยาพวกนั้นน่ะหนึ่ง เราไม่รู้ตับไตเราเป็นยังไงเนาะมันอาจจะแพ้อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันเป็นอาหารเสริมไง มันจะดูแลเรื่องผิวพรรณเราด้วยอะไรเงี้ยนะคะตัวนี้นะคะ FA นะคะ พอดีมีคนมาที่บ้านเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไง ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็YouTube ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะมีคนมาที่บ้านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย